เพื่อนๆดูความซ่านะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทชิมนะ โอ้เพื่อนๆดูนะ น่ากินไหม นี่คือเทปาเช่นะคะ ดูค่ะ ดูความซ่าของเขานะ อันนี้คือป้าหมูบ่มในขวด4 คืนนะเพื่อนๆดูนะ ดูความซ่านะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ โอ้ย อร่อยเพื่อนๆ อร่อยสุดยอด บอกเลย เครื่องดื่มนี้คือแบบห้ามพลาด สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำเทปาเช่ลำไยอบแห้งนะ FC ป้าหมูเรียกร้องกันเข้ามามากเลยนะคะสำหรับเทปาเช่หลายๆสูตรนะป้าหมูก็พยายามคิดค้นสูตรเทปาเช่นะคะ ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะ ให้เหมาะกับประเทศไทยบ้านเรานะคะ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็สามารถทำได้เช่นกันนะ วันนี้นะคะเราจะเป็นเทปาเช่ลำไยอบแห้งนะลำไยอบแห้งเนี่ยเขาก็ส่งขายไปทั่วโลกนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านก็มีขายเช่นกันนะ วันนี้ป้าหมูก็นำส่วนผสมลำไยอบแห้งนะคะ แล้วก็เปลือกสับปะรดสำหรับทำเทปาเช่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำเลยนะ เปลือกสับปะรดนะคะ ให้เพื่อนๆล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ เอาเศษดินเศษฝุ่นเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะปอกเปลือกนะ ให้ใช้แปรงสะอาดนะคะ ขัดซอกของตาสับปะรดนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เปลือกมาทำเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ตัดแต่งไอ้พวกเศษเปลือกที่แห้งเกิดกังนะคะ ตัดออกให้หมดเลยนะ ให้เหลือเฉพาะเปลือกที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งสับปะรดพันตาเล็กแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ พันตาใหญ่ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สูตรเทปาเช่ลำไยอบแห้งนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้เปลือกสับปะรด100 กรัมนะ ลำไยอบแห้ง50 กรัมนะคะ น้ำตาลทราย150 กรัมนะป้าหมูใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ เราใช้ลำไยอบแห้งเนี่ย50 กรัม เวลาที่เราเอาไปต้มเพื่อนๆมันจะบานออกเยอะเลยนะ นี่นะคะ ใช้ตามสัดส่วนที่ป้าหมูบอกนะ เราใช้น้ำดื่ม 200 ml เทใส่หม้อต้มนะคะ เปิดเตาเลย น้ำเริ่มร้อนเพื่อนๆเทลำไยอบแห้งลงไปเลยค่ะ ลำไยอบแห้งในเซเว่นก็มีขายนะเพื่อนๆนะ ไปดูได้นะคะ ตรงแผนก ขนมขบเคี้ยวนะคะเขาจะมีพวกของแห้งนะป้าหมูใช้เตาไฟฟ้าเห็นไหมคะ มันค่อนข้างที่จะร้อนเร็วนะ นี่นะคะเขาก็เดือดมากแบบนี้เลยนะ เราก็เติมน้ำตาลทรายขาวเลยค่ะ 150 กรัม เทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆต้องรีบคนนะคะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายติดก้นหม้อแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้ด้วยนะคะ นี่นะคะป้าหมูใช้ไฟเบานะตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเบาไฟนะคะป้าหมูจะต้มต่ออีก5นาทีนะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยลำไยอบแห้งของลำพูนนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มครบ5นาทีแล้วนะคะป้าหมูจะปิดเตานะ นี่นะคะ เราก็ต้มครบ5นาทีเพื่อนๆดูนะ สีสวยมากเลย เห็นไหมคะ กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ น้ำลำไยที่เราต้มนะคะ เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่น้ำลำไยเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำลำไยที่เราต้มนะก็ อุณหภูมิลดลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ ตอนนี้นะคะก็พร้อมที่จะเทลงโหลแก้วแล้วนะคะ โหลแก้วนะคะ เพื่อนๆนำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกน้ำร้อนนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อนะ เดี๋ยวเราจะเทเปลือกสับปะรดลงไปเลยค่ะ เปลือกสับปะรดเราใช้100กรัมนะ อันนี้เราใช้น้ำ200 ml นะคะ เพื่อไปต้มลำไยกับน้ำตาลทรายนะ เดี๋ยวเราจะเทลงไปเลยค่ะ เรา ใช้น้ำไป200 ml แล้วนะคะ เราแบ่งไป200 ml เนี่ย เพื่อต้มน้ำตาลทรายกับลำไยนะคะ จะได้ประหยัดไฟนะ เพื่อนๆต้มหมด1ลิตรเนี่ย เปลืองไฟแน่นอนนะคะ น้ำที่เราจะนำมาเติมเนี่ย จะต้องเป็นน้ำดื่มนะเพื่อนๆนะ น้ำดื่ม น้ำกรองจากเครื่องนะคะ น้ำบรรจุขวดพร้อมดื่มนะคะ อันนั้นใช้ได้นะ ถ้าใครใช้น้ำประปาจะต้องเอาไปต้มไว้ก่อนนะคะ เราจะเทน้ำลงไปเลย 800 ml หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปเพื่อนๆจะต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะ นี่นะคะว่าเราหมักไปวันที่เท่าไหร่นะ เทปาเช่ลำไยอบแห้งนะคะป้าหมูหมักวันที่3เดือน7นะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะการปิดฝานะเพื่อนๆนะเราจะไม่ขันให้แน่นนะ เราขันแค่ครึ่งเกลียวนะคะป้าหมูจะหมักในอุณหภูมิห้อง3วันนะคะ3 4 5เดี๋ยววันที่5นะคะป้าหมูจะกลับมาอัปเดตนะว่าเทปาเช่ลำไยอบแห้งของเราจะหอมหวานอร่อยแค่ไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่เบียร์ลำไยนะคะเพื่อนๆดูนะป้าหมูหมักมา3คืนนะคะ ดูความซ่าของเขานะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะ เห็นความซ่าของเขาไหมมันเดือดปุดๆแบบนี้เลย ป้าหมูให้หมักเทปาเช่นะคะป้าหมูจะให้หมักแค่3คืนนะคะ3คืนถ้าแบบไม่มีเวลาจริงๆหรือว่าลืมจริงๆเลยก็4คืนนะคะป้าหมูไม่อยากให้เกินกว่านี้นะ 3-4 คืนกำลังดีนะคะเราจะต้องบ่มในขวดต่ออีก 2-3 คืนนะเพื่อนๆนะเทปาเช่เนี่ยมันคือเบียร์เม็กซิโกนะคะหรือว่าเบียร์สดนั่นเองนะแต่ว่าแอลกอฮอล์มันไม่ได้สูงมากนะเพื่อนๆนะมันก็ได้ในปริมาณหนึ่งนะคะมันก็แบบมึนๆนะแต่ว่า ป้าหมูให้หมัก 3-4 วันเนี่ยคือเราจะได้ความหอมของผลไม้นะเพื่อนๆได้ความหอมของเปลือกสับปะรดหรือว่าผลไม้ที่เราเอามาเติมใส่นะถ้าหมักนานกว่านี้นะคะมันจะเกิดการ หมักดองนะคะมันจะเกิดเป็น กลิ่นอีกประเภทหนึ่งเลยมันจะเป็นกลิ่นอีกชนิดหนึ่งเลยที่ มันไม่ได้อร่อยมากนะเพื่อนๆนะถ้าใครไม่ชอบเนี่ยมันอาจจะแบบ เหมือนกลิ่นเหม็นเน่านะเพื่อนๆนะตัวเนี้ยป้าหมูสอนให้ทำในลักษณะนี้ค่ะมันใช้ของสดหมดเลย มันใช้ของสดนะเราอยากจะได้ความสดใหม่เวลาที่เรากินนะมันก็จะได้ความหอมความสดใหม่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆหมักไปนะ มันอาจจะเห็นเป็นกากเป็นเส้นใยสีขาวๆนะคะ มันไม่ใช่เชื้อรานะเพื่อนๆมันเป็นยีสต์นะ มันเป็นยีสต์จากธรรมชาตินะมันจะเป็นสีขาวๆเป็นเส้นๆนะคะ ไม่ผิดปกตินะหมักได้นะคะ ให้ครบ3คืนก่อนนะเพื่อนๆถึงกรองกากนะ เดี๋ยววันนี้เราจะกรองกากกันเลยค่ะ ป้าหมูแนะนำให้ใช้ขวดน้ำอัดลมนะเราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการระเบิดนะคะเพราะว่าถ้าใช้ขวดแก้วเนี่ยบางทีมันมีแรงดันมากนะคะมันอาจจะทำให้ขวดระเบิดได้นะมันก็จะเป็นอันตรายขวดพลาสติกที่นำมาใช้ได้จะต้องเป็นขวดน้ำอัดลมเท่านั้นนะป้าหมูย้ำนะ ใช้ขวดน้ำดื่มไม่ได้นะคะเราจะเทกองเลยนะคะ เราใช้กระชอนกับกลวยนะคะเทเลย นี่นะคะป้าหมูก็กรองผ่านกระชอนแบบนี้เลยนะ หลังจากที่เรากรองเรียบร้อยนะคะเราจะปิดฝานะปิดให้สนิทเลยนะเพื่อนๆปิดให้ตึงมือเลย เราใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะเพื่อนๆสามารถบิด ฝาให้ตึงมือเลยนะเพราะว่าการปิดแน่นเท่าไหร่นะคะมันจะสร้างแก๊สมากขึ้นเท่านั้นนะ ป้าหมูจะบ่มในขวดนะคะ2 คืน เดี๋ยวครบ2 คืนนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะว่าเทปาเช่ลำไยอบแห้งของเราจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่ลำไยอบแห้งนะ ตอนนี้นะคะเราบ่มในขวดนะ4 คืนเพื่อนๆเพราะว่า FC ป้าหมูนะคะหลายท่านอยากจะได้ความซ่า นะแล้วก็ให้มีแอลกอฮอล์ที่มากหน่อยนะป้าหมูก็บ่มในขวดนะคะไว้ข้างนอก4 คืนเลยนะจากเดิมสูตรที่ป้าหมูให้ไปนะคะป้าหมูให้บ่มในขวด2 คืนนะตอนนี้เราเพิ่มนะคะเราเพิ่มวันให้ บ่มในขวดนะคะ เป็น4 คืนนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่า ผลของการที่เราบ่มในขวด4 คืนจะเป็นยังไงนะ ตัวสายดำๆที่เพื่อนๆเห็นนะคะเป็นสายไม้นะป้าหมูจะต้องเอาไปจ่อที่ขวดนะคะเพราะว่าเราใช้สายไม้ในการบันทึกนะ นี่นะคะตัวนี้คือสายไม้นะ เพื่อนๆดูความซ่านะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทชิมนะ โอ้เพื่อนๆดูนะ น่ากินไหม นี่คือเทปาเช่นะคะเทปาเช่ ลำไยอบแห้ง ดูค่ะดูความซ่าของเขานะ อันนี้คือป้าหมูบ่มในขวด4 คืนนะเพื่อนๆดูนะดูความซ่านะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ โอ้ย อร่อยเพื่อนๆอร่อยสุดยอด บอกเลยเครื่องดื่มนี้คือแบบห้ามพลาด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง บอกเลยอร่อยมาก คือตัวเนี้ย รสชาติเหมือนเบียร์สดเลยเพื่อนๆ เทปาเช่ลำไยอบแห้ง เดี๋ยวป้าหมูอัดเสร็จป้าหมูจะรีบตัดต่อให้เพื่อนๆได้ไปทำตามเลยนะ บอกเลยคือสูตรนี้แบบสุดยอดนะ เป็นสูตรที่ป้าหมูคิดค้นขึ้นมาเองนะคะไม่ได้ไปก๊อปหรือไปเลียนแบบใครนะ ป้าหมูขอแค่อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆทำเครื่องดื่มที่อร่อยอร่อยแล้วนะทำตามสูตรที่ป้าหมูให้ไป เพื่อนๆให้เครดิตป้าหมูด้วยนะคะการให้เครดิตคือการขอบคุณผู้ผลิตคลิปนะ ป้าหมูคิดค้นสูตรเองอร่อยจริงป้าหมูมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆทำแบบฟรีๆเลยนะไม่ได้เก็บค่าสูตรค่าห้องอะไรเลยนะคะ ป้าหมูขอแค่ให้เครดิตป้าหมูด้วยนะคะ คือการให้เครดิตเนี่ย เพื่อนสมาชิกท่านอื่นเขาจะได้มั่นใจว่าอ๋อทำตามสูตรป้าหมูแล้วมันอร่อยจริงนะถึงมีคนมาทำตามมาให้เครดิตด้วยนะคะ ป้าหมูบอกเลยสูตรนี้ใครไม่ทำถือว่าพลาด ตัวนี้เป็นเทปาเช่ลำไยอบแห้งนะเดี๋ยวป้าหมูจะใช้ลำไยสดมาทำเป็นสูตรเทปาเช่ให้เพื่อนๆได้ทำตามด้วยนะ มันจะเป็นคนละ feel กันนะคะเพื่อนๆระหว่างลำไยอบแห้งกับลำไยสดนะ วันนี้เพื่อนๆเอาลำไยอบแห้งไปทำก่อนนะ บอกเลยสูตรนี้คือแบบอร่อยโคตรๆอร่อยเหมือนเบียร์สดเลยค่ะ ใครที่บอกว่าให้ป้าหมูทำเบียร์สดให้ดูหน่อยอันนี้อร่อยค่ะบอกเลยอร่อยจริง รสชาติคือเบียร์สดเลย ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะป้าหมูอนุญาตเพื่อนๆแชร์ออกไปนะคะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นนะหรือญาติพี่น้องของท่านนะจะได้เห็นสูตรที่ป้าหมูพาทำนะคะเป็นสูตรเครื่องดื่มที่อร่อยอร่อยทำเองได้ในครัวเรือนนะ บอกเลยนะคะสูตรของป้าหมูคือทำง่าย ขอแค่เพื่อนๆทำตามสูตรนะคะจะได้เครื่องดื่มที่อร่อยจริงนะเพื่อนๆอย่านอกสูตรนะคะ ทำตามสูตรไปก่อนนะ ถ้าชอบเพื่อนๆเพิ่มปริมาณนะคะก็คือ ตัวเนี้ยคือ1สูตรป้าหมูให้ทำ1ลิตรคือ1สูตรการทำสูตรของป้าหมูหมายความว่าถ้าเพื่อนๆอยากทำเยอะก็ทำ2สูตร3สูตรทำไปเลยขวดหนึ่งสูตรหนึ่งเพื่อนๆเก็บใส่ ตู้เย็นได้เลยเป็นปีๆ ตัวนี้ทำง่ายนะคะใช้เวลาไม่นานด้วยเพื่อนๆก็ได้เครื่องดื่มที่แบบโคตรอร่อยเลย ป้าหมูการันตีความอร่อยค่ะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทายสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะป้าหมูเป็นห่วงค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ